สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนนะคะ มาพบกับแอดลัดดาเจ็ดแปดเก้า Channel เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิงว่างวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่เนาะค่ะ ว่าตัวเลขกระแสอีหยังมาแรงเนาะค่ะน้าอ้วนกะปล่อยมาแล้วไม่ลองไม่รู้ แล้วก็ฟ้าใหม่อีกหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะพี่น้อง คัดมาเน้นๆเฉพาะตัวเลขที่เขาวินเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะว่าแนวทางของอาจารย์งวดนี้เพิ่นมาแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางแอดก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ เฮามาประเดิมแนวทางแรกกันเลยค่ะ รัฐบาลวิ่งที่เก้าเนาะค่ะ เจ็ดสองหก เจ็ดสองเก้า เจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะ สองหกสี่หกเน้นๆค่ะ สี่เก้าและสองเก้านะคะ เฮามาเบิงข้อมูลของพี่หนุ่มคนเชียงใหม่เนาะค่ะ เพจเลขประมูลกองสลากเนาะค่ะ งวดนี้เจ็ดยังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่งห้าวิ่งแล้วได้ตังค่ะ กะแอดก็คิดว่าถ้าผู้ใดคิดว่าเจ็ดยังอยู่เนาะค่ะเจ็ดที่น่าจะเป็นไปได้เนาะค่ะ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดเนาะค่ะเจ็ดที่น่าเป็นไปได้ผู้ใดมักเจ็ดกอดเจ็ดสามตัวนี่ค่ะ เจ็ดที่เป็นไปได้อันดับหนึ่งเนาะค่ะคือเจ็ดหกอันดับสอง คือ เจ็ดสี่กับเจ็ดแปดค่ะเพราะว่าเจ็ดแปดเป็นเลขที่ออกยากค่ะแล้วก็อ่า เจ็ดสี่เนาะค่ะก็เคยออกไปแล้วเนาะค่ะส่วนเจ็ดหกเป็นเลขที่มาบ่อยค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องเนาะค่ะแอดว่างวดนี้แอดกะ สิซื้อลอตเตอรี่สามตัวนี้ติดไว้ค่ะหนักแน่ก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะมันเป็นเลขที่อั้นแน่นอนค่ะงวดนี้ กะขอขอบคุณข้อมูลเพิ่นนำค่ะ เฮาไปต่อกันที่ไม่ลองไม่รู้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขาสองโตหกหนึ่งเด้อค่ะเฮามาต่องวดนี้ค่ะ แปดห้า สี่แปดห้าเนาะค่ะล่างสี่แปดเน้นๆเลยค่ะกะขอบคุณแนวทางไม่ลองไม่รู้เนาะค่ะ เอามาต่อกันที่แนวทางของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนาะค่ะสิบเลขเด็ดเลขดังหนึ่งธันวาสองห้าหกสี่ค่ะ แปดเก้า เจ็ดหก หกสี่ แปดเจ็ด หกห้า สองหนึ่ง ห้าเก้า เก้าเจ็ด สองแปดและหนึ่งเก้าเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ด มาทั้งปีเหลือเจ็ดชุดนี้ยังไม่ออกเนาะค่ะมีสองเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หกเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดค่ะ กะผู้ใดมักกอดเจ็ดกะรับเจ็ดไปพิจารณาได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ให้ข้อมูลมาเจ็ดที่ยังบ่มาเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกคำเว้าของแอดก็เป็นเพียงข้อมูลเนาะค่ะแอดมีข้อมูลมาก็นำมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะกะใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะบ่มีไผฮู้ว่าตัวเลขสิมาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องกะวิเคราะห์ซอยกันค่ะกะงวดที่ผ่านมากะเข้าหาเจ็ดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอามาต่อกันที่แนวทางของแอดวิเนาะค่ะพี่น้องเด่นบนที่หกรองที่สามและเก้าเนาะค่ะคู่โต๊ดบนเนาะค่ะหก สาม หก สี่ เก้า สาม หก เก้าค่ะเด่นล่างที่แปดรองที่หนึ่งและหกเนาะค่ะ คู่ล่างแปด หนึ่ง แปด หก หก หนึ่ง แปด เก้า ดับบนที่ศูนย์เนาะค่ะเพิ่นว่าศูนย์บ่มาบนเนาะค่ะดับไปเลยเนาะค่ะกะขอขอบคุณแนวทางแอดวิน้ำค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะหนึ่งธันวาหกสี่ สี่สอง สี่เก้า หกสอง หกเก้า แปดสอง แปดเก้าเนาะค่ะตัวเน้นของเพื่อนหางเดียวค่ะสี่เก้าเน้นๆค่ะ เอามาต่อกันที่บนตรงๆของแนวทางของแอดหนึ่งเนาะค่ะ สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามเจ็ดสอง หกห้าหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสี่เนาะค่ะชุดเน้นมีสี่หางค่ะสามเจ็ดสอง หกเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสี่เนาะค่ะชุดสองตัวหาหนึ่งหาสอง เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ค่ะเพิ่นเน้นสองหางสามหางเนาะค่ะเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่เนาะค่ะ เฮามาตามต่อกันที่ล่างตรงๆของแอดหนึ่งเนาะค่ะสองหนึ่ง แปดสอง สองเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แปดสาม เน้นๆค่ะสองหนึ่ง แปดสอง สองเก้าแล้วก็เก้าสองเนาะค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางแอดหนึ่งน้ำค่ะ ต่อกันที่แนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะของเพิ่นกับเขาสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่ชุดสองตัวก่อนค่ะเก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่งค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สองเน้นๆที่เครื่องหมายดอกจันเนาะค่ะกากบาทไว้เก้าสี่ เก้าสาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่เนาะค่ะตัวเน้นของเพิ่นสามหางค่ะชุดสามตัว สี่เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สี่ค่ะกะตัวเลขสวยเนาะค่ะคันให้แอดเลือกแอดเลือกเจ็ดศูนย์ห้าค่ะเลขงามดีค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของฟ้าใหม่เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่เนาะค่ะ ชุดสามตัวเน้นๆสองหางด้วยกันค่ะ เจ็ดสามเก้า สี่ห้าเก้า สามห้าหนึ่ง หกห้าแปด สี่เก้าหก สามเจ็ดแปด ตัวเน้นก็คือ สามเจ็ดแปด เจ็ดสามเก้า เนาะค่ะ เฮามาเบิ่งชุดสองโตค่ะ สามเก้า ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด แล้วก็เก้าหกเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าชุดสองโตเนาะค่ะ ล่างและบนค่ะ กะขอขอบคุณแนวทางฝ่าไม้น้ำค่ะ เฮามาปิดท้ายรายการแนวทางนี้เนาะค่ะ เพิ่นว่าสามงวดสุดท้ายเนาะค่ะ พี่น้องรอวันดูวันหวยออกเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้าเนาะค่ะ พี่น้องคะเฮามาเบิ่งชุดสองโตก่อนค่ะ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ค่ะ เพิ่นก็ยังเน้นเจ็ดกอดเจ็ดอยู่เนาะค่ะ เฮามาตามต่อกันที่ชุดสามโตค่ะ สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดหก สามเจ็ดเจ็ด สามเก้าหก เนาะค่ะ กะขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะสำหรับแนวทางประเดิมแนวทางงวดแรกงวดวันที่สิบสองงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกสี่เนาะค่ะ ขอกะขอให้เป็นแนวทางเฮงๆปังๆเนาะค่ะ ขอให้ทุกอาจารย์สุขภาพแข็งแรง และท่านผู้ชมทุกท่านที่เขามารับชม มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ แล้วพบกับแนวทางใหม่สวัสดีค่ะ